สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับผม ทางช่อง YouTube จะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับไอ้ทางช่อง YouTube จะเป็นแบบการนำคลิปไลฟ์สดจากชั้นเรียนเลขพยากรณ์ แล้วก็มาพบกันทุกเช้านะครับเจ็ดโมงเช้าส่วนทาง ชั้นเรียนเลขพยากรณ์ก็จะมีการปรับเวลานะครับไปเรื่อยนะครับตามเวลาที่คุณเอกครูเอกสะดวกนะครับช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของครูเอกนะครูเอกก็จะ ไลฟ์สดประมาณสายๆประมาณสิบโมงของทุกวันนะครับวันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์เลยนะครับช่วงนี้นะเป็นช่วงปิดเทอม เพราะเดือนนี้เป็นเดือนอ่าถ้าใครมาชมคลิปก็อาจจะงงๆหน่อยนะ ช่วงเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับครูเอกจริงๆอาชีพครูเอกก็คือเป็นครูนี่แหละนะครับช่วงเดือนเมษาจะเป็นช่วงปิดเทอมนะครับซัมเมอร์ของครูเอกก็จะสะดวกช่วงเวลาเช้าๆสายๆแบบนี้นะครับเพราะตอนเย็นก็จะอาจจะมีกิจกรรมภายในครอบครัวเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงเปิดเทอมปกติก็จะมาไลฟ์สดตอนเย็นๆหกโมงเย็นนะครับผมก็ต้องกราบเรียนกันให้ทราบนะครับทางชั้นเรียนนะครับซึ่งจริงๆแล้วครูเอกก็แจ้งในในไลน์กลุ่มของ ห้องเรียนของเรานะครับอยู่แล้วว่าอ๋อจะต้องมากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยส่วนทางช่อง YouTube เจอกันทุกเจ็ดโมงเช้านะครับโอเคเกริ่นไม่มากครับวันนี้เป็นเลขที่ขอมาทาง ชั้นเรียนนะเป็นลูกศิษย์นะครับขอมาทางชั้นเรียนคือเมื่อวันก่อนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ เมื่อเมื่อรุ่นที่สามล่าสุดนะครับ วันก่อนเราเรียนเกี่ยวเรื่องของคู่มิตรใช่ไหมคู่มิตรมันมีผลมีอะไรยังไงนะครับ กับ มีผลมีอะไรยังไงกับเรื่องนี้มากแค่ไหนนะครับ ก็ครูเอกก็แนะนำไปแล้วว่าก็มันไม่ค่อยสำหรับครูเอกนะครูเอกรู้สึกว่าการทำนายจากรหัสตัวเลขการอ่านตัวเลขในการ เลขคู่นะถัดไปถัดไปถัดไปตามตำแหน่ง นี่คือชัดเจนสุด ถามว่ามีผลไหมมันก็น่าจะมีผล เดี๋ยวสักครู่นะครับ เหมือนสัญญาณมันหลุดนะครับ มันก็น่าจะมีผล ในมุมของครูเอกนะมันน่าจะมีผลในเรื่องของเออมันเป็นคำว่าคู่มิตรไง คำว่ามิตรมันเรามองไปในเชิงบวกไงแต่จริงๆในความหมายตรงๆของคำว่าคู่มิตรก็คือ ถ้าเกิดว่าได้ก็ได้จากการเป็นมิตรกันเป็นเพื่อนกันอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเสียก็เสียจากมิตรกับเพื่อนนั่นแหละ <laughs> นึกออกใช่ไหมมันก็จริงๆอะคำความหมายมันมีทั้งบวกและลบไง แต่เลยถามว่ามันต่างอะไรจากการอ่านรหัสเลขเดียวหรืออ่านรหัสเลขคู่ไหมไม่ได้ต่างครับ เลขมันบอกทาง คนกำหนดคือตัวเราเพราะฉะนั้น มันก็อาจได้ดีแค่เรื่องของชื่อในในมุมมองของครูเอกนะแต่ถ้าเป็นเรื่องของเอ่อท่านใดจะเอามุมมองด้านอื่นมามองก็แล้วแต่แต่ครูเอกครูเอกมองว่าเลขมันบอกทาง คนกำหนดต้องเป็นเราอยู่แล้วเราจะให้มันดีไม่ดีมันอยู่ที่ตัวเรานะครับซึ่งกลุ่มเลขวันนี้ก็คือเลข เก้าหนึ่งหกสาม นะครับ เก้าหนึ่งหกสาม ตั้งชื่อว่า ตั้งหวังแล้วต้องทำ อ่าตั้งหวังแล้วต้องทำก็คือ ลักษณะของเลขนี้เราพูดถึงตามตำแหน่งก่อนนะเดี๋ยวเข้ารีวิวเลยแล้วกันเอาก่อนเอาที่มาที่ไปก่อนก็คือ กลุ่มเลขนี้มันเป็นกลุ่มที่ไม่มีเลขซ้ำกันเพราะฉะนั้นเวลาถ้าแยกเป็นคู่ในการดูดูรายละเอียดด้านอื่นก็จะเป็นสามคู่ก็คือ เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหก หกหนึ่ง นะครับแล้วก็หกสามสามหกนะครับ ซึ่ง มันมีคู่หกสามสามหกเป็นคู่มิตรแล้วก็อีกคู่หนึ่ง หนึ่งหกหนึ่งเป็นคู่สมพล อ่ามีเหตุอะไรแต่ ถ้าอธิบายเชิงลึกกลับไปดูในชั้นเรียนนะครับ ก็ประมาณนี้มันมีคู่สมพลกับคู่มิตรอ่าสมพลเป็นยังไงมิตรเป็นยังไงนะตับกันแต่จริงๆแล้วความหมายตามตำแหน่งล้วนๆนี่แหละ มันดูตรงแนวที่สุดนะครับอ่ะที่บอกว่าตั้งหวังไว้ตั้งหวังเราต้องทำคืออะไร คือ อันนี้เป็นสะท้อนเรื่องของด้านหลังนะเก้าหนึ่งหกสามด้านหลังก่อนด้านหน้าเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเรื่องของบุคลิกจะเป็นยังไงเก้าหนึ่งหกสามด้านหลังเนี่ย ลงท้ายด้วยเลขสามเวลาตัดสินใจทำอะไรส่วนใหญ่แล้วมักจะตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณความรู้สึกนะครับว่าเอ้ยจะอย่างนั้นอย่างนี้ดีไหมแต่ก็ไม่ใช่แบบว่า จัดเต็มอะไรมากมายคือรู้สึกอย่างไรก็ มองอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าอันนี้คนที่มีเลขสามเนี่ยมีข้อดีอย่างนะมันเป็นข้อดีที่เกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่า เจ้าชะตาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมมีการทำสมาธิอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมีศีลมีธรรมเป็นคนดีอะไรเงี้ยนะเฉยๆเป็นคนดีเนี่ยแหละ เลขสามเนี่ยถือว่าเด่นนะเพราะว่าอะไรเพราะเขาจะใช้ความรู้สึกและยิ่งยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเจ้าตัวตาเป็นคนดีๆเนี่ยเป็นคนดีนะครับปฏิบัติอะไรดีความรู้สึกที่มันออกมาจากตัวเขามันเป็นส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่ดีนะรู้ไหม แล้วเวลาตัดสินใจปุ๊บมันก็จะ มันก็จะเป็นลักษณะของตัดสินใจได้เลยทำได้เลยตามธรรมชาติของตนเอง ธรรมชาติถ้าดีผลต่อไปมันก็ต้องดีแน่นอนในมุมของครูเอกนะ นะครับแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย แน่นอนหรือว่าคิดพูดทำไม่ดีเนี่ยพวกนี้มันจะเหมือนกับ บางทีมันจะโดนหลอกล่อด้วยกิเลสไงไปง่ายโดนหลอกง่ายคือ ใครพูดมาก็ฟังหมดอะไรเงี้ยหรือแบบโดนหลอกไปทางอื่นน่ะคือมันมีข้อ คือถ้าเป็นคน เป็นคนที่ไม่สามารถคุมสติตัวเองได้เป็นคนที่แบบ ปกติไม่ได้ไม่ได้มีเป็นคนที่แบบตั้งสมาธิหรืออะไรเป็นเก่งอะไรเงี้ยหรือว่าทำคิดพูดไม่ดีเนี่ยมันจะไปทางเลวร้ายได้ง่าย เลขสามมันมีทั้งสุดกับสุดทางอีกทางหนึ่งนะแต่อันนี้ให้มองในเชิงบวกก่อนว่าเออโอเคเราสนใจเรื่องนี้เราก็เป็นคนปฏิบัติธรรมเนาะเออก็คิดมามองดีก็คือ เป็นคนที่คิดอย่างไร มักจะลงมือทำอย่างนั้นตั้งหวังยังไงก็อยากให้มันเกิดอย่างนั้นแล้วมันตั้งหวังอย่างไรยิ่งหนักข้อไปตรงที่ว่าตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกตัวตนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์อยากให้สิ่งต่างๆออกมาด้วยสิ่งที่ตัวเองต้องการประมาณนี้นะครับแล้วก็วางแผนวาดภาพได้ดี เสร็จปุ๊บเขาเป็นคนที่เป็นคนที่ถ้าพูดถึงลักษณะโอเคก็คือเป็นคนที่มักจะมีจินตนาการในภาพที่ตัวเองต้องการสมมติว่าเขาคิดอยากจะให้มันทำอะไรเขามักจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงได้แบบนั้นสำหรับหกสามท้ายนะ มุมมองผมเพราะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาแก้ไขได้ ถ้าเขารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องไปแก้เขาก็ทำได้เลยเขาคิดได้เลย ไม่นานนะครับไม่นานแล้วเขาสามารถตอบโจทย์ว่า ตอบโจทย์ตัวเองว่าตัวเองจะแก้ไขปัญหานี้ไงเป็นคนที่แบบคล่องตัวในเรื่องของไอเดียความคิดมากๆนะครับถือว่าเป็นคนที่จัดการอะไรได้อย่าง เข้าใจตนเองได้เป็นอย่างดีนะครับตำแหน่งต่อมาหนึ่งหกนั่นก็คือเขาสามารถเอาไอเดียหรือว่าแนวคิดที่เขาเป็นจินตนาการแบบนี้ มาทำให้อย่างชัดเจน คนอื่นเข้าใจเลยว่าคนนี้จะตัดสินใจอย่างไร เพื่อที่จะคอยตามเขาอย่างไร อ่าถ้าพูดถ้าคุณคือมันมีความแบบเด็ดขาดอยู่ไกลๆตรงที่ว่าถ้าเกิดคนนี้คิดแบบเนี้ย คนรอบข้างเขาสามารถบอกให้คนรอบข้างรู้ว่าเขาต้องการแบบนี้แหละ เขาต้องการแบบนี้ไม่ได้ต้องการอย่างอื่นอ่ะผมให้เปรียบเทียบแบบนี้สมมุติคุณ เนี่ยคนลงแท้ท้ายหนึ่งหกสามเนี่ย ไปซื้อของไปซื้อส้มตำก็ได้ส้มตำเอาส้มตำไปส้มตำเยอะไปนี่ <laughs> จะจะกว้างไปไปซื้อกาแฟ เขาสั่งสมมติว่าเขาสั่งกาแฟ อเมริกาโน่สมมุตินะ เขาต้องการอเมริกาโน่เขาจะสั่งแบบนี้ ขออเมริกาโน่เย็น ไม่ใส่น้ำตาล ก็คือต้องเป็นอเมริกาโน่ชงแบบอเมริกาโน่ แล้วก็ต้องต้องมีความเย็นใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลคือชัดไปเลยจบ ทุกคนเข้าใจอ๋อแบบนี้เลยคือทีเดียวจบ นึกออกใช่ไหมบอกความต้องการ อย่างชัดเจน ว่าจะต้องการแบบนี้คนอื่นเข้าใจง่ายครับ คนอื่นไม่ใช่คือถ้าเป็นทางที่ดีคือเข้าใจง่ายถ้าเป็นทางไม่ดีคือจับถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นจะต้องต่อสู้เขาคุณจับทางเขาง่ายแต่สิ่งที่คุณจะต้องสู้กับเขาคือเขาเต็มที่นะในสิ่งที่เขาคิดแล้วเขาคิดจะกำลังจะทำเนี่ยเขาเต็มที่ มันจะเต็มที่หนักเข้าไปอีกตรงที่ว่าพอเลขหนึ่งไปสู่เลขเก้าปุ๊บ วิธีการเขาหลากหลายไง คือเขาชอบแบบเนี้ยเขาจะทำไงก็ได้ให้เป็นแบบเนี้ย วิธีการเขาเยอะแยะมากมายถ้าเกิดว่าวิธีที่หนึ่งไม่ได้เขาจะมีสำรองวิธีที่สอง เพื่อให้ได้เป้าหมาย ของเขา วิธีมันเยอะไม่มีวิธีสองไม่ได้ไปวิธีที่สาม ทำไงก็ได้ให้กลับมาเป็น สมมุตินะเขาสั่งอเมริกาโน่เย็นใช่ไหมไม่ใส่น้ำตาล วิธีแก้คือถ้าร้านนี้ไม่มี ไม่มีอเมริกาโน่แบบที่เขาต้องการเขาก็ไปร้านอื่น ไปร้านที่สองไม่มีน้ำแข็งอีกก็ไปอีกร้านหนึ่ง เอาจนกว่ามันจะได้อะ <laughs> นึกภาพออกใช่ไหมก็คือถ้าคนเนี้ยล็อกเป้าจากทำอะไรนู่นนี่นั่นตามความรู้สึกของตัวเองแล้วเนี่ยมันต้องได้ทำแบบนั้น มันต้องเป็นแบบนั้น แล้วโชคดีที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าตึงมากอะคำว่าตึงมากคือต้องอย่างนี้คือมันต้องเป็นเลขหนึ่งเยอะกว่านี้เลขหนึ่งเยอะกว่านี้เลขเจ็ดเยอะกว่านี้หรือมีเลขห้าอยู่ในนี้ด้วยมันมีลักษณะต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้แต่นี้ไม่ใช่ ไม่ได้ก็พลิกไปไม่ได้ก็พลิกไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ตรงแนวตัวเองที่สุด อ่ะนี่คือเลขท้ายของเลขกลุ่มนี้นะครับ ประมาณนี้ชอบไหมไม่ชอบก็เดี๋ยวแต่นะ <laughs> แต่ถ้าชอบก็โอเคนะครับแต่ถ้าชอบโอเคผมก็ผมก็บอกว่ามันเป็น คนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเองอยู่นะ เออตัวเองยังไงก็อย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครว่าจะต้องนี่คือไม่ได้เขาก็ไปทางอื่น คือบางข้อด้อยมันอาจจะอยู่ที่ว่า เขาข้อดีคือไม่เรื่องมาก จะจะเรื่องมากเฉพาะตัวเองว่าจะต้องงี้งี้แต่ว่า คนอื่นจะรู้สึกอ้าวไม่เอาเลยเหรอแค่ไม่มีแค่นี้คือมันอาจจะไม่ยืดหยุ่นในสายตาของคนอื่นแต่ของเขามันยืดหยุ่นแล้วเพราะว่าอ้าวเขาร้านคุณไม่มีก็สิ่งที่คุณจะให้ผมมันไม่ได้ผมก็ไปที่อื่นไง ก็จบไม่ไม่ได้ทำมาเสียเวลาอะไรกับผมมาก นึกออกใช่ไหมแต่บางทีก็อาจจะแบบ คนอื่นจะรู้สึกโอ้โหพวกนี้เอาแต่ใจว่ะอะไรเงี้ยกันแล้วแต่มุมมองนะ แล้วแต่มุมมองประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้ายส่วนด้านหน้าผมมองว่าก็ถือว่าบุคลิกดูดีนะ แต่คนส่วนใหญ่เห็นเก้าหนึ่งมักจะบอกว่ากั้นเสน่ห์ จริงๆแล้วถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะมันเป็นลักษณะของ คนที่ดูมั่นมั่นแต่งตัวดีดูมั่นมั่นมีความ เขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นตัวเองสูงแต่ก็ถือว่าแต่งตัวดีนะเพราะว่าเป็นสามหกไงเป็นสายเลขสายเสน่ห์ด้วยซ้ำกล้าแสดงออกในสิ่งที่ตัวเองจะเป็น แต่งตัวดูแบบสวยสวยหล่อสะอาดเลยล่ะ เนียบเลยล่ะ นะครับดูมาดมั่นผมถือว่า ไม่อ่ะคือถ้ามันไม่ถึงกับขั้นแบบหยิ่งไม่มองใครไงแต่แบบมันจะเป็นแบบ ก็ฉันมั่นใจของฉันผมว่ามันเป็นธรรมชาติดีในมุมนี้นะในมุมของที่คุยรู้สึกนะ ก็มันแล้วแต่มุมมองนะสำหรับมุมนี้แต่ผมว่ามันเป็นความมั่นใจที่อยู่เหมือนกับแบบ เธอมีความมั่นใจเหมือนเธอจะไปประกวดนางงามอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมั่นใจเวลาขึ้นเวทีนึกออกไหมหรือเวลาจะออกไปข้างนอกคือแต่งตัวแล้วก็เป็นสไตล์ตัวเองก็ฉันมั่นใจของฉันแบบนี้อะไรเงี้ย นะครับยกเว้นแต่ <laughs> เวลาสไตล์ออกไปมันจะแบบ มันจะดูไม่ตอบโจทย์คนอื่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของคนอื่นแล้วนะแต่สำหรับตัวเขาเขารู้สึกว่าเขาแต่งตัวแล้วมันมั่นใจ ข้อดีคือเขาเป็นคนสะอาดสะอ้านแต่งตัวที่แบบไม่ได้แบบเซอร์มากมายอะไรนะครับนี่คือบุคลิกภายนอกก็ดูมาดมั่น นะครับก็ดู ก็ก็โอเคนะในทุกสายงานผมว่าน่าจะได้หมดนะ อยู่คล่องตัวด้วย นะครับอ่ะโอเคนี่คือหน้ากับหลังนะครับเรื่องเสริมเอาเรื่องความรักก่อน เป็นคนที่มักชอบเลือก ชอบเลือกเองไม่ชอบให้คนมาจีบ ชอบจีบเอง ชอบว่าตัวเองอ่ะ แบบเนี้ยชอบแบบนี้ ถามว่าดีไหมมันก็ดีกับตัวเขาไงเขาก็ชอบแบบไหนเขาจะเลือกแบบนั้น ก็ไม่ชอบใครเข้ามาแต่ถ้าโอกาสก็คืออาจจะลงล็อกในที่ว่าคนที่เข้ามา ก็ดันเป็นคนที่เออถึงรู้สึกดีด้วยอันเนี้ยมันถึงจะเข้าแก๊ปกันแล้วก็จะแบบ ถึงได้ลงล็อกกันนะอืม ก็ก็ไปได้ง่ายเลยแต่ถ้าไม่ลงล็อกอะต่อให้คุณตามจีบยังไงก็ไม่ติด เพราะเขาไม่ชอบไง จะบอกว่าช่างเลือกก็ไม่ได้ก็มันไม่ชอบอ่ะ เออใช่ไหมคนที่ชอบมาถึงจะคู่กันอันนี้คือ ผมมองว่ามันสบายตัวเขานะแต่บางคนก็ชอบไปมองว่า คือไปทำนายใส่ในแนวว่าโอ้พวกนี้มันจะได้แต่งงานช้านู่นนี่นั่นเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรพวกนี้ชอบเลือกช่างเลือกอะไรพวกนี้ อืมไม่รู้สิ ความรู้สึกครูเอกคือถ้าซื่อสัตย์ต่อตนเอง อันไหนไม่ชอบก็ไม่เอาก็ปัดออก นกเว้นจะดวงซวยที่แบบว่าไปเจอคนช่างตื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงครับมันก็ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะไม่ได้ใจเขาเต็มร้อยอยู่แล้วถ้าคุณไปจีบคนเลขนี้นะ เพราะฉะนั้นเลขนี้ชอบจีบก่อน นะครับชอบเปิดโอกาสก่อน ไม่ชอบให้ใครเข้าหาแค่นั้นเองนะครับถ้าชอบสไตล์นี้นะ บุคลิกก็อย่างว่าดึงดูดอยู่พอสมควรนะครับอันนี้คือเรื่องความรักส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของการเงินอ่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงิน ได้ระดับหนึ่งเต็มสิบผมให้สักแปดสักเก้าแล้วกันอืม ได้ระดับหนึ่งนะช่องทางก็หาก็หลากหลายอยู่แต่อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่เป็นเลขที่ถ้าเกิดขยันเนี่ยได้ตามเป้าแน่นอน ถ้าขยันได้ตามเป้าแน่นอนนะครับแต่ส่วนเรื่องการใช้จ่ายเนี่ย ก็กลางๆเหมือนกันก็คือกลางค่อนไปดีเหมือนกันก็คือเต็มสิบก็ให้สักแปดสักเก้าเหมือนกัน เพราะนั้นภาพรวมก็ประมาณแปดประมาณเก้าเหมือนกันนะครับใช่ไหมครับ ก็คือมันอาจจะไม่ได้สุดไม่ได้หาเก่งมากมายเหมือนพวกเลขแปดล้วนๆหกล้วนๆสองล้วนๆอะไรพวกเนี้ย แต่ก็คือหาได้ มีช่องทางหาได้ ถ้าตั้งใจทำงานปุ๊บปุ๊บต้องได้อย่างนั้นแน่นอนนะครับส่วนเรื่องการใช้จ่ายก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือยมากนะครับเป็นคนที่คิดพิจารณาทุกครั้งที่จะใช้อะไรว่ามันคุ้มกับที่ตัวเองอยากได้ไหม แต่แน่นอนนะเรื่องที่แบบผมบอกทุกครั้งว่าถึงแม้จะเป็นเลขที่พิจารณาเรื่องการเงินดีๆก็ตามถามว่ามีให้ออกได้ไหมช่องที่จะออกของคนที่พิจารณาการเงินดีๆนะ ก็คือ ของนั้นคือของเขาอยากได้ สิ่งที่ต้องจ่ายคือสิ่งที่จำเป็น นะครับผมจะบอกตลอดว่าสิ่งที่จ่ายคือสิ่งสำหรับคนที่แบบเด่นเรื่องของเรื่องของการเลขที่บอกว่าเลขนี้เก็บเงินอยู่ไหม ผมบอกให้ต่อให้มันเป็นเลขที่คิดว่าเก็บเงินอยู่จริง มุมมองที่เราบอกว่ามันจะไม่จ่ายออกเลยเป็นไปไม่ได้ครับมันต้องจ่ายแต่ให้คุณทำแบบนี้ก็ที่จ่ายจ่ายเพราะอะไร เลขเก็บเงินคือจ่ายเพราะอะไรถามว่าจ่ายไหมจ่ายแต่ใครจะบอกว่าโอ้พวกนี้เก็บเงินอยู่ไม่จ่ายอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ครับมันต้องจ่ายมนุษย์ต้องจ่ายเงิน นอกจากไม่ได้ทำอะไรเลยคือมาเดี๋ยวไม่ได้ไม่จ่ายเลยหาอย่างเดียวไม่ได้ใช้อะไรเลย ต้องใช้อย่างน้อยเงินส่วนนั้นมาต้องไปไปค่ากินข้าวไงค่าอาหารถูกไหม ค่ายารักษาโรคค่าเสื้อผ้าที่ต้องนุ่งห่มเท่าที่จำเป็น อ่า แต่ถามว่าพวกนี้มีจ่ายออกเรื่องค่าสังคมสังคมไหมคือถ้าไม่จำเป็นต่ออาชีพการงานหรือสิ่งที่ตัวเองต้องการก็ไม่จ่าย เนี่ยนี่คือเลขสำหรับผมที่คิดว่าเออเป็นเลขที่บริหารผมผม หลังๆผมไม่ค่อยใช้คำว่าเก็บเงินนะผมชอบใช้คำว่าบริหารการเงินที่ดี อ่า กลุ่มเลขเนี้ยเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหกสามเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มเลขบริหารการเงินที่ดี ระดับหนึ่งนะไม่ได้แบบเป๊ะมากเท่าไหร่ แต่เลขบริหารการเงินเนี่ย เลขบริหารการเงินเนี่ย มันจะเป็นเลขที่ drop เรื่องของ การหาเหมือนกันเมื่อเช้าก็มีมีสอบถามมาเรื่องของว่าเออถ้าเกิดมันมีเลขประมาณเนี้ย เลขที่แบบครูบอกว่ามันอาจจะแบบใช้จ่ายได้เนี่ย ไปอยู่ท้ายเลย เรื่องการใช้จ่ายก็ตามมาใช่ไหมก็แน่นอนถ้าเลขมันมันเป็นเลขที่หาเงิน มันจะสวนทางกันนะครับเลขหาเงินกับเลขจัดการการเงินที่ดีมักจะสวนทางกันเพราะเลขหาเงินเก่งๆก็คือเลขที่มีความต้องการเรื่องของ แบบอยากมีเงินเยอะๆมันก็วิ่งไปหาเขาหาเพื่ออะไรเขาหาเพื่อเขาได้ใช้ไง เลขหาจะใช้ได้จะใช้ด้วยจะเป็นเลขที่ใช้ด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณ มองเลขกลุ่มนั้นไม่ได้ไว้ท้ายสุดอย่างเงี้ยมองเลขกลุ่มนั้นว่า เขาเห็นว่าเลขนี้หลายๆท่านบอกว่ามันเป็นเลขใช้จ่ายสูงอะไรเงี้ยก็ขยับมาข้างหน้าแล้วเลขอื่นที่ไม่ได้ใช้จ่ายข้างหลัง มันจะทำให้เก็บเงินอยู่ไหมผมบอกว่ามันอาจจะไม่เก็บเงินอยู่แต่มันก็เป็นเลขถ้าเลขท้ายนั้นไม่ได้เกี่ยวกับการ ใช้จ่ายเงิน มันก็จะมันก็จะไม่ได้ใช้จ่ายเงินก่อนแต่ถามว่าถ้ายังมีเลขอยู่ก็ใช้แหละแต่ว่าอาจจะใช้ไม่ได้เป็นเรื่องแรกที่ต้องใช้คือไม่ใช่ไม่ใช่ความคิดแรกที่เราที่จะจ่ายออกทันทีแต่ก็มีเหตุที่ต้องจ่ายเหมือนกัน แต่คราวนี้กลับกันก็คือ คุณก็จะหาเงินไม่เก่ง เท่าไอ้เลขที่มันเรื่องใช้จ่ายเนี่ยมันอยู่ท้ายอย่างเช่นหกแปดสมมติอย่างเช่นหกแปด หกแปดแน่นอน เลขการจัดการการเงินในเรื่องของการใช้จ่ายเขาไม่เด่น แต่เขาเด่นเรื่องการหาเงิน เพราะนั้นถ้าใครมีหกแปดท้ายผมก็ทำนายแล้วคนที่หาเงินเก่งมาก เก่งกว่าคนที่ไม่มีหกแปดท้ายหรือมีเป็นเลขที่แบบจัดการการเงินที่ดีเลขจัดการสมมติว่าคุณเอาสามห้าไว้ท้าย จัดการการเงินดีนะแต่หาไม่เก่งไง หาไม่เก่งเท่าหกแปดท้าย นึกภาพออกไหมมันไม่มีเลขไหนสมบูรณ์อ่ะ มันไม่มีเก็บอยู่แล้วไม่ใช้อะไรเงี้ยไม่มีไม่มี ต่อให้เป็นหกห้าก็ตาม <laughs> ผมบอกเลยหกห้าอะไรพวกเนี้ยก็ตาม นึกออกใช่ไหมครับมันก็ต้องมีแต่มันมีออกเข้าออกมันจะมีระดับเลเวลของมันอยู่ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลครับบอกตัวเองเตือนตัวเองสมมติว่ามีเลขสมมุติว่าเป็นหกแปดท้ายคุณก็เตือนตัวเองว่าเอออย่าใช้ให้มันเยอะ ส่วนเลขที่มันเป็นหาเงินไม่ค่อยเด่นก็ตั้งใจทำงานครับฉันต้องหาให้ได้ตั้งเป้าไว้อย่างนี้คือก็ ลบข้อด้อยโดยใช้ตนเองเป็นเป็นคนสั่งการว่าโอเค ให้แนวทางมันปรับขึ้นด้วยตัวเองจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการปรับเปลี่ยนเบอร์เพราะบางทีคนก็ใช้แบบ บางทีเราใช้มาเบอร์เรารู้สึกดีกับเลขนี้อยู่แล้วเบอร์นี้คนก็รู้จักนู่นนี่นั่นอยู่แล้ว แล้วแบบไปเจอคนทักหรือไปเปิดเจอเองอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่ดีเลยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะ บางทีก็อาจจะไม่ต้องเสียเงินก็ได้ครับลองปรับวิธีที่ครูเอกแนะนำดูนะครับว่ามันอาจจะไม่ต้องเสียเงินขนาดนั้นก็ได้ เนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์วันนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับเป็นเลขที่ขอกันในชั้นเรียนแล้วก็พรุ่งนี้เป็นเลขพิเศษคือเป็นเลขที่ครูเอกข้ามไป นะครับในช่อง YouTube ครูเอกลบมันออกเพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำ คือครูเอกการันตีแล้วครูเอกยอมรับเลยว่าเออพลาดจริงๆก็คือพรุ่งนี้เป็นห้าเก้าสามห้านะ ห้าเก้าสามห้าที่คนเคยขอกันมาแล้วครูเอกทำผิด คือไปผิดตรงที่ว่าเราเตรียมเราเตรียมอ่าเขาเรียกว่า presentation นะผิด เราก็เลยอ่านตามที่ทำ presentation เอามาใส่ในข้อมูลเอ้าไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ผิดอันเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาให้แน่นอนสำหรับห้าเก้าสามห้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ เก้าหนึ่งหกสาม มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมาในชั้นเรียนก็ได้ในช่อง YouTube ในเพจก็ได้นะครับแล้วพบกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ